นายวัชระ กรรณิการองเลขาธิการพรรคและประธานยุทธศาสตร์ภาคกลางเป็นประธานการประชุมผู้แสดงเจตจำนงเป็นว่าที่ผู้สมัครสสภาคกลางเพื่อเตรียมความพร้อมสู้ศึกเลือกตั้งในพื้นที่ภาคกลางด้วยบรรยากาศสุดคึกคักนายวัชระกล่าวว่าวันนี้เชื่อว่าผู้แสดงเจตจำนงเป็นว่าที่ผู้สมัครสสภาคกลางทุกคนมั่นใจในพรรคแม้จะมีกระแสข่าวแต่ยังเดินหน้าทำงานต่อเนื่องแต่ตนอยากจะย้ำให้ทุกคนมั่นใจอีกครั้งว่าพรรคสร้างอนาคตไทยยังเดินต่อและไม่เคยคิดที่จะหยุดเดินการเมืองเป็นเรื่องของความเชื่อมั่นถ้าขาดความเชื่อมั่นขาดใจมันก็เดินไม่ได้โดยส่วนตัวตนคิดว่าวันนี้การเมืองเดินด้วยสองเรื่องคือหนึ่งหัวใจคือความเชื่อมั่นอยากเดินหน้าร่วมกับพรรคและสองปัจจัยซึ่งจะขึ้นอยู่กับความพร้อมของผู้สมัครแต่ละคนและสภาพแวดล้อมในแต่ละพื้นที่สิ่งแรกที่ผมอยากจะบอกคือพรรคนี้ไม่เคยคิดที่จะหยุดยั้งตรงข้ามกันเราเดินหน้าอยู่ตลอดผมขอเปรียบเทียบให้เห็นภาพแบบชัดๆว่าพรรคสร้างอนาคตไทยเปรียบเสมือนชายหนุ่มรูปงามที่จบปริญญาเอกมีความรู้ดีทรงดีมีฐานะพออยู่พอกินพอเลี้ยงตัวและคนในครอบครัวได้ไม่ได้ร่ำรวยมหาศาลไม่ใช่ลูกเสี่ยหรือลูกเจ้าสัวมาตั้งแต่เกิดที่มีเงินมหาศาลที่จะทุ่มเทหรือจ่ายไม่อั้นส่วนเรื่องการควบรวมพรรคก็เหมือนการหาเจ้าสาวมาร่วมชีวิตที่ต้องหาคนดีๆเคมีเข้ากันได้เพื่อที่จะส่งเสริมซึ่งกันและกันซึ่งตรงนี้ยังเป็นเรื่องอนาคตแต่ขอให้มั่นใจว่าพรรคมีจุดยืนที่เหมาะสมและเป็นประโยชน์ต่อประชาชนอย่างแน่นอนหากจะมีจุดอ่อนหรือข้อเสียสำหรับพรรคนี้สำหรับผมมีเพียงแค่ข้อเดียวคือเป็นพรรคที่ดีแต่ยังดังไม่พอแต่ไม่ใช่เรื่องยากที่จะแก้ไข